จิพามาเบิ่งบักสีดาหลังจากที่โน้มกิ่งมาแล้วประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ เนี่ย อันนี้โน้มลงพอแบบให้มันบ่ตรงให้มันเอียงหน่อยหนึ่ง ดูนะกิ่งนี่สิมีลูกหน่วยมีดอกเท่าใด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กิ่งเนี่ยมีตั้งสิบแปด สิบแปดหน่วย พอโน้มลงมา พอโน้มลงมา พอโน้มกิ่งลงมาแม่นบ่ค่ะนี่ มันก็จิแตก แตกยอดแตกดอกออกมาใหม่ มีทุกกิ่งเลยนะ ทุกกิ่งเลย หงปกติก็สิออกลูกยากอยู่ดอก ก็เลยลองมาโน้มกิ่งเบิ่ง เบิ่งดอกเพิ่นแหน่ ดอกเพิ่นแหน่ ตาสะออน เนี่ย มันก็ดีต่อใจ ดีต่อใจมากๆเลยนี่ หลังจากที่โน้มแล้วเด้ มีทุกกิ่งอ่ะ อันนี้โน้มแล้วดีด ดีดขึ้นมา เชือกฟางขาด คักอีหลี ดกคักดกแหน่